มาท่านผู้ชม สิพามาสอนเกรียนชายเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดสาวบ่ทันแดกดอกพี่น้อง มา มา วิธีทำก็จะทำมือแงบๆๆๆ อย่างนั้นนะท่านผู้ชมนะ เฮ็ดงานวนไปคือเก่าเฮาล่ะพี่น้อง ช่วงนี้งานเยอะมากนะคะท่านผู้ชม บ่มีเวลาสิหันใจหายคอเลยท่านผู้ชม สิหาพลา สิใกล้ปีใหม่แล้ว จั่งใดงานยังหลายๆ อยู่ ลังเข้าลังเข้าซุมื้อท่านผู้ชม เฮ็ดจั่งใดเอา เงินทั้งนั้นค่ะ เงินทั้งนั้น เฮ็ดงานวนไปมื้อใดก็ได้ ตัดชายเบิ่งทรง กรรไกรคมๆ เนาะ แก๊บๆๆๆ ซะ มืออาชีพท่านผู้ชม ทำทุกวันเนาะ จะไม่ให้เร็วมันก็เป็นไปไม่ได้ งานคือเงิน เงินคืองานท่านผู้ชม ความขยันอยู่ที่ไหนรับรองไม่อดตายนะคะ เฮ็ดอยู่ร้านแล้วบ่แล้วท่านผู้ชม เอามาเฮ็ดอยู่เฮือนอีกพี่น้อง จนฮอดเที่ยงคืน คิดเบิ่งโลดพี่น้อง สิหลายคักส่ำใด